ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในช่วงสถานการณ์ที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็จะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างทุกอย่างหยุดชะงักเศรษฐกิจก็ตกต่ำลงจากเดิมและแน่นอนครับมันรวมถึงวงการฟุตบอลลีกในบ้านเราโดยเฉพาะบรรดาลีกรองของไทยที่หลายทีมเนี่ยยอมจะเฉือนเนื้อตัวเองเพื่อประทังชีวิตให้อยู่รอดบรรดาสโมสรในเวทีลีกสูงสุดที่ว่าได้รับผลกระทบอันหนักอึ้งแล้วยังเทียบไม่ได้กับทีมระดับทีสองหรือที่หนักหนาสาหัสไปกว่านั้นก็คือศึกไทยลีกสามเพราะเดิมทีแต่ละทีมก็ต่างมีรายได้อันน้อยนิดอยู่แล้วอย่างเงินรายได้หลักๆจากบรรดาผู้ให้การสนับสนุนทีมทั้งหลายเนี่ยก็แทบจะหาไม่ได้เลยครับเพราะว่าในยามสถานการณ์แบบนี้แต่ละองค์กรก็มีความจำเป็นที่จะต้องรัดเข็มขัดเพื่อเซฟภาระค่าใช้จ่ายของตัวเองเหมือนกันแถมการแข่งขันยังเป็นการเล่นแบบปิดไม่มีแฟนบอลเข้าชมก็คงจะเป็นเรื่องยากที่จะมีใครนำเงินก้อนไปลงทุนกับสโมสรฟุตบอลในช่วงเวลาแบบนี้ส่วนเรื่องของรายได้จากการขายตั๋วเข้าชมรวมถึงของที่ระลึกต่างๆที่นับเป็นอีกหนึ่งรายได้สำคัญสำหรับสโมสรนั้นไม่ต้องพูดถึงครับเพราะว่าโดยปกติแฟนบอลมักจะใช้จ่ายไปกับส่วนนี้ในตอนที่เดินทางไปเชียร์ถึงขอบสนามในวันที่ทีมรักของพวกเขาเนี่ยมีโปรแกรมในการลงแข่งขันในบ้านของตัวเองทุกอย่างมันก็กลายเป็นศูนย์ด้วยปัญหาที่เล่ามาทั้งหมดทำให้รายได้หลักทางเดียวของสโมสรมาจากเงินสนับสนุนจากฝ่ายจัดการแข่งขันซึ่งแต่ละทีมจะได้กันทีมละหนึ่งล้านบาทต่อหนึ่งซีซั่นแต่ก็ไม่ได้มาเป็นก้อนนะครับเพราะเป็นการแบ่งจ่ายงวดละ สองแสนห้าหมื่น บาทคุณคิดดูนะครับเงินงวดหนึ่งยังน้อยกว่าเงินเดือนของนักบอลไทยลีกหนึ่งหลายคนเลยและกว่าจะได้ครบตามจำนวนก็เล่นเอาหลายทีมเลือดตาแทบกระเด็นเนื่องจากสมาคมเองก็กำลังเผชิญกับวิกฤตทางการเงินเช่นเดียวกันอย่างที่หลายคนทราบนะครับว่าเงินรางวัลของไทยลีกสามเมื่อเปิดขึ้นมาก็ยิ่งน่าตกใจเพราะว่าเตะกันแทบตายสุดท้ายทีมแชมป์แต่ละโซนเนี่ยจะได้เงินรางวัลจำนวน หนึ่งล้านห้าแสน บาทส่วนทีมรองแชมป์โซนจะได้กันทีมละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเผลอๆดีไม่ดีครับเงินจำนวนนี้เนี่ยอาจจะหมดไปกับค่าใช้จ่ายที่พวกเขาต้องไปแข่งขันในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกในแบบที่ยังไม่ทันแบ่งสรรปันส่วนกันในทีมเลยขณะที่เงินรางวัลค่าตอบแทนสำหรับทีมที่สามารถหลุดเข้าไปถึงการคว้าแชมป์ประเทศอย่างเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาตกเป็นของลำพูนวอริเออร์พวกเขาเนี่ยรับอยู่ที่หนึ่งล้านบาทส่วนรองแชมป์ครับเมืองกาญยูไนเต็ดได้ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทแล้วก็ราชประชาที่สามเนี่ยได้ไป ห้าแสน บาทแน่นอนมันเทียบไม่ได้เลยครับกับงบประมาณที่แต่ละทีมทุ่มทุนลงไปเพื่อแลกกับความสำเร็จในการเลื่อนชั้นบางทีนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่ทำให้หลายทีมแอบบ่นว่าไม่อยากขึ้นชั้นครับเพราะว่าขาดงบประมาณที่จะไปสู้กับบรรดาเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งหลายในลีกที่ใหญ่กว่ารวมถึงค่าใช้จ่ายในส่วนต่างๆที่มันก็จะบานมากขึ้นเพราะสังคมมันใหญ่ขึ้นการเดินทางมันก็เยอะขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ไหนจะเรื่องของการปรับปรุงสนามให้ได้มาตรฐานตาม club licensing ด้วยไหนจะเรื่องการเสริมทัพที่ต้องดึงนักเตะค่าตัวสูงๆมายกระดับทีม ไหนจะเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางมันไกลขึ้นนะครับในการเล่นเป็นทีมเยือนนั่งคิดดูแล้วถ้าทีมไหนไม่พร้อมในเรื่องนี้จริงๆต่อให้พวกเขาขึ้นชั้นไปเดี๋ยวก็เจ็บตัวเปล่าๆจากหลากหลายปัญหาที่บอกมาก็ไม่น่าแปลกใจหรอกครับที่เราจะเห็นบรรดาสโมสรในลีกรากหญ้าตกเป็นข่าวว่าทีมแตกบรรดานักเตะต่างกระจัดกระจายกันไปครับหางานอื่นทำเพื่อนำเงินมาเลี้ยงชีพแล้วก็จุนเจือครอบครัวในยามวิกฤตซึ่งใครจะได้รับผลกระทบมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับชะตากรรมที่ต้องเผชิญบางสโมสรเนี่ยพอจะมีเงินหมุนเวียนบ้างก็เอาตัวรอดไปได้แบบบุดหวิดบางทีมที่จากเดิมต้องดิ้นรนอยู่แล้วก็เป็นอันต้องสิ้นลมครับล้มลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แม้จะมีเรื่องการเยียวยาจากพรบกีฬาอาชีพที่เข้ามาช่วยเหลืออยู่บ้างแต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆและเทียบไม่ได้เลยครับกับสิ่งที่พวกเขาต้องสูญเสียไปในยามวิกฤตแบบนี้คนเราในยามสิ้นไร้หนทางชีวิตต้องเจอกับความลำบากในเรื่องของการเงินแม้ว่าจะต่อสู้ดิ้นรนอย่างสุดความสามารถแล้วแต่ว่ามันไม่มีทางได้ผลตอบแทนตามที่คาดหวังเอาไว้สิ่งที่พอจะเป็นที่พึ่งความหวังสุดท้ายที่อาจทำให้เราสามารถเปลี่ยนสถานะทางการเงินได้ในชั่วข้ามคืนนั่นคือหวยครับหากดวงดีในยามหลังพิงฝาโชคชะตาอาจจะเข้าข้างเราให้ได้ถูกรางวัลสักใบหนึ่งแม้แต่ในระดับของฝ่ายจัดการแข่งขันเองก็ยังแทบจะเกือบเอาตัวไม่รอดเพราะว่าสปอนเซอร์ต่างๆที่เคยให้การสนับสนุนต่างพากันถอนตัวออกไปนั่นเป็นปัญหาที่กระทบชิ่งกันหมดกับประเด็นข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ครับว่าฝ่ายจัดการแข่งขันตัดสินใจยอมรับในการยื่นมือเข้ามาสนับสนุนของมังกรฟ้าบริษัทที่ให้บริการแพลตฟอร์มขายลอตเตอรี่ออนไลน์ในประเทศไทยก็คงจะเป็นเรื่องที่บ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่ามันเป็นการตัดสินใจเฮือกสุดท้ายเพื่อความอยู่รอดเหมือนกันในอดีตที่ผ่านมาครับบรรดาผู้สนับสนุนหลักของศึกไทยลีกสามก็มีอยู่หลากหลายเจ้าที่ยื่นเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในยุคของ เอ ไอ เอส League Division สอง หรือแม้แต่ออมสินลีก Regional Championship แต่การเข้ามาของมังกรฟ้าก็คงจะสร้างความแปลกใหม่ในมุมของแฟนฟุตบอลกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นขณะที่คุณกรวีปริศนานันทกุลรักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยลีกก็ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นหน้าที่ของแพลน บี ผู้บริหารสิทธิประโยชน์ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในการเจรจาซึ่งครั้งนี้จะทำให้การแข่งขันเวทีไทยลีกสามสามารถเดินหน้าจัดการแข่งขันไปได้ในช่วงสถานการณ์ที่มันยากลำบากและเป็นที่แน่นอนว่าศึกไทยลีกสามในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้นนั้นจะมีชื่ออย่างเป็นทางการอย่างที่เราทราบกันคือมังกรฟ้าลีกก็นับเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของวงการฟุตบอลไทยนะครับที่จะทำให้ทุกอย่างดำเนินการต่อไปได้ตามแผนที่วางเอาไว้และถือเป็นข่าวดีของบรรดาสโมสรในเวทีลีกล่างสุดเพราะว่าเวลามีข่าวบอลไทยเตะไม่ได้เนี่ยลีกล่างสุดจะต้องสะดุ้งเป็นอันดับแรกๆเพราะถ้าเกิดไทยลีกหนึ่งจัดไม่ได้อย่าหวังนะครับว่าจะหลุดไปถึงไทยลีกสามแต่อย่างน้อยเมื่อรับการยืนยันแล้วว่าการแข่งขันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและมันกลายเป็นว่ามังกรฟ้าเข้ามาสนับสนุนชัดเจนในฤดูกาลใหม่เป็นเจ้าแรกๆมีการเปิดชื่ออย่างเป็นทางการก่อนไทยลีกหนึ่งและก็ไทยลีกสองได้ซ้ำไปเทียบกันในช่วงไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้นั้นทุกอย่างมันดูว่างเปล่าและก็แทบจะไร้แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แต่วันนี้มันเกิดขึ้นแล้วการแข่งขันศึกมังกรฟ้าลีกเนี่ยก็จะออกสตาร์ทในฤดูกาลใหม่วันที่สี่กันยายนตามกำหนดเดิมที่วางเอาไว้และก็จะไปสิ้นสุดในวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีหน้าสองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือ สอง พันยี่สิบสอง จากนั้นค่อยมามันกันต่อจะแข่งในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกในอีกมุมหนึ่งวิกฤตในครั้งนี้มันก็ได้สอนบทเรียนราคาแพงให้กับเราในหลายๆเรื่องครับว่าการใช้ชีวิตนั้นมันก็ห้ามมีคำว่าประมาทเกิดขึ้นเด็ดขาดแต่มันห้ามไม่ได้หรอกครับจริงๆแล้วเอาเป็นว่าในแต่ละวันของนักฟุตบอลครับแค่ฝึกซ้อมฟุตบอลมีรายได้ต่อเดือนเข้ามาตลอดเพื่อดูแลคนรอบตัวสำหรับลีกล่างนี่คือความสำเร็จของนักเตะอาชีพแล้วแต่ถึงตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดครับแผนที่เคยวางเอาไว้ต้องล้มเลิกไปบางคนถึงกับจำเป็นต้องละทิ้งความฝันของตัวเองไปก่อนเพื่อความอยู่รอดในชีวิตจริงสุดท้ายครับสิ่งที่น่าชื่นใจที่สุดกับประเด็นนี้ก็คือในมุมของแฟนฟุตบอลที่พวกเขาจะยังคงได้ติดตามเชียร์ทีมรักของตัวเองต่อไปซึ่งผมครับในมุมของคิดไซด์โค้งเองก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกสโมสรในการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆที่ถาโถมเข้ามาดังพายุในช่วงสถานการณ์แบบนี้และก็หวังว่าในอนาคตอันใกล้นักเตะแต่ละคนรวมถึงสโมสรแต่ละสโมสรจะได้พบกับฟ้าหลังฝนที่สวยงามซึ่งรออยู่และผมจะพยายามเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยประชาสัมพันธ์ทำให้ไทยลีกสามนั้นมันกลับมาบูมและมีชื่อเสียงเป็นที่สนใจของคนทั่วประเทศอีกครั้งเหมือนที่เคยเป็นในลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วถ้าใครถูกใจและอยากให้เกิดคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมครับกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ของคิดไซด์โค้งและกดไลค์กดแชร์ให้ใน Facebook คิดไซด์โค้งเป็นกำลังใจให้หน่อยและผมรับรองครับว่าลีกภูมิภาคจะกลับมาบูมอย่างแน่นอนจากข่าวสารของพวกเราสวัสดีครับ